ณช่วงเวลาที่โลกเต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลง เด็กๆของเราซึ่งเปรียบเสมือนเมล็ดพันธุ์เล็กๆ ก็กำลังเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆอย่างไม่หยุดยั้ง แน่นอนว่าต้องอาศัยปัจจัยรอบด้านที่จะหลอมรวม ให้พวกเขาได้เติบโตอย่างมีคุณภาพ มหกรรมกีฬาสีสวนรัฐวิทยาเกม ก็ถือเป็นกิจกรรมหนึ่งที่จะช่วยพัฒนาทั้งในด้าน เอ็ม คิว คุณธรรมจริยธรรม พี คิว ด้านสุขภาพ อี คิว ด้านอารมณ์ หรือแม้แต่กระทั่ง เอส คิว ทักษะต่างๆในการเข้าสังคม ตามสโลแกน สปิริต สุข สนุก สามัคคี และต่อจากนี้ขอเชิญทุกท่านพบกับการแข่งขันการนำเสนอภายใต้คอนเซ็ปต์ โฟร์ คิว โฟร์ Question ได้ณบัดนี้
เราจะเล่าถึงเรื่องราวของเด็กคนหนุ่มคนหนึ่งที่มีโรคประจำตัวที่ไม่มีทางรักษาได้ด้วยยา
ถ้าคนไข้ยังไม่ดูแลตัวเอง ไม่ออกกำลังกาย คุณก็จะไม่หายจากโรคนี้นะคะ
สิ้นเสียงคุณหมอ หัวใจของผมราวกับหยุดเต้น ผมคงต้องตั้งใจออกกำลังกายจริงแล้วแหละ หมอครับ ผมจะหายใช่ไหมครับ
หมอก็ตอบไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ คุณต้องหากีฬาสักหนึ่งอย่างที่ต้องใช้สมาธิและร่างกาย เพื่อให้มีสุขภาพที่ดี และทำให้สมองของคุณทำงานได้ดีขึ้น แต่คุณต้องมีความสุขกับกีฬานั้นด้วยนะ ยังไงก็หมอเป็นกำลังใจให้คุณอัสรอกนะคะ
อัสรอเขาได้ใช้เวลาอยู่นานในการคิดทบทวนกับสิ่งที่หมอได้บอกกับเขา ทันใดนั้นเอง
อัสสลามุอะลัยกุม เป็นไงบ้าง วันนี้หมอไงว่าไงบ้าง
ว่าอะไรกุมุสสลาม เหมือนเดิมเลย หมอดุนิดหน่อยเรื่องให้เล่นกีฬา
ก็แหงดิ แกไม่เปิดใจให้กีฬาเลย แล้วหมอแนะนำกีฬาอะไรบ้างวะ
นั่นดีเนี่ย หมอบอกว่าต้องต้องใช้สมาธิและกำลังสำคัญสุดคือต้องเป็นกีฬาที่เล่นแล้วมีความสุขด้วยอะดิ
โห ยากเลยงี้ แกไม่ได้ออกกำลังกายมาตั้งนานเพราะไอ้โรคบ้าๆนี่ งั้นพรุ่งนี้ออกไปเตะบอลกันเผื่อแกจะชอบ
เอาดิ ลองดู
หลังจากนั้นเขาทั้งคู่ก็ได้ลองเล่นกีฬาใหม่ๆไปเรื่อยๆ แต่ก็ยังไม่มีกีฬาไหนที่ถูกใจอัสร็อกเลย
เอายังเราเราเอาเอาเราเอาสล็อกเล่นก่อน กูต้องรอดูมันยกมือ ไม่ชอบว่ะ
เรื่องเยอะจริงๆเลย ลองอย่างสุดท้ายไหมธนูแต่ใช้แรงเยอะโคตรๆเลยนะแต่แกต้องห้ามคิดว่ากีฬามันยากนะ
เออเออเอาเหอะ
เมื่ออัสรอกได้ลองหยิบคันธนูขึ้นมา เขาก็รู้สึกดีไม่เหมือนกับกีฬาอื่นๆ แต่เมื่อเขาลองเริ่มยิง เขาก็พลาด เขาเลยรู้สึกท้อใจอีกครั้ง
ไม่ปิด อัชร็อก ได้ลองหยิบคันธนูขึ้นมา อัชร็อกแกตั้งใจเย็นๆนะเว้ยมีสมาธิหน่อยดิอ่ะเอาใหม่เพื่อนเขาต้องไม่ยอมแพ้ง่ายๆดิวะ
และครั้งนี้เขาก็ทำได้ ลูกธนูของเขาพุ่งไปที่สีขาว มันไม่ได้มีแต้มที่เยอะมาก แต่เขาได้ก้าวข้ามความกลัวของเขาเองได้แล้ว
เห็นไหมทำได้แล้วนี่งั้นก็มาเล่นกับโค้ชที่บ้านเขาได้เลยนะสนามพร้อมมาได้ตลอด
ขอบใจมากเพื่อน
อัสรอเขาก็มาได้เล่นธนูบ่อยๆ ไม่ว่าเขาจะต้องเจ็บตัวสักเท่าไหร่ เขาก็ยังคงชอบกีฬานี้ เขาเล่นกีฬานี้ด้วยความสนุกและความสบายใจ และเพื่อสุขภาพที่ดีของเขา เขาฝึกธนูมาเรื่อยๆ จนเขาได้ไปแข่งและได้เหรียญทองกลับมานับไม่ถ้วน
จะทำอย่างไรจะคว้ามา มันก็เลยต้องปีนปีนให้สูงขึ้นไป ไม่ว่าสูงเท่าไร มันก็เลยต้องปีนปีนให้สูงขึ้นไป จะยากเย็นเท่าไร
โค้ชภูมิใจในตัวเรามากเลยนะ มามาฝึกกัน โค้ชว่าโค้ชต้องมีลูกศิษย์ไปแข่งระดับโลกแน่เลย
หลังจากนั้นไม่กี่ปี อัสเราะห์ก็ได้เป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งในระดับชาติ
ตั้งใจนะอัสรอก
สู้สู้เหรียญทองแน่นอน
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะ ผมจะทำให้เต็มที่นะครับ
การแข่งขันครั้งนี้ เต็มไปด้วยความกดดัน ความหวัง และแล้วลูกธนูนัดสุดท้ายของเขา ลูกธนูลูกสุดท้ายของเขาก็ได้ยิงไปที่เป้าสีเหลือง ทำให้เขามีคะแนนสูงที่สุด เขาทำสำเร็จ เพื่อนและโค้ชของเขายิ้มออกมาอย่างมีความสุข
ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของอัสรักที่หมายถึงสีน้ำเงิน นิ่งสงบ เงียบสงัด การมีสมาธิ เหมือนกับ พี คิว Play Question ความฉลาดที่เกิดจากการเล่น พอเมื่อเราฝึกซ้อมมากขึ้น ประสบการณ์จะทำให้เราฉลาดมากยิ่งขึ้น และการที่มีสมาธิ ไม่ว่าจะกีฬาไหนๆ เราก็จะผ่านมันไปได้ และประสบการณ์ประสบความสำเร็จกับมัน เหมือนกับอัสรัก ที่เราเลือกกีฬาฮานูนะคะ ก็เป็นเพราะว่าสีน้ำเงินเราตีความหมายไปว่ามันหมายถึงการมีสมาธิ แล้วก็เราได้เป็น พี คิว มันคือการที่เป็นความฉลาดที่เกิดจากการเล่น เรารู้สึกว่าธนูเนี่ยมันเป็นกีฬาที่ต้องใช้ประสบการณ์อย่างมาก เพื่อที่จะไต่ ไต่ลำดับขึ้นไป สุดท้ายนี้นะคะ เราก็อยากให้ทุกคนเก็บอันนี้ไปเป็นบทเรียน แล้วก็ให้ทุกคนสามารถพัฒนาตัวเองได้ พวกเราสีอะไรสีอะไร สีอะไรสีอะไร สีอะไรสีอะไร ขอสีน้ำเงินขอขอบคุณค่ะ